สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม วันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ไลน์ แอด Facebook ข้อความความรัก Instagram หินมงคลวัตถุมงคลนะคะ สนใจที่ไหนติดต่อแอดมินที่ ไลน์ แอด ขอบคุณที่ support Channel นี้เรื่อยมานะคะะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เรามาเช็คพลังงานหลักของราศีมีนกันหน่อยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอทราบพลังงานความรักราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมเมื่อกี้เผลอพูดกุมภาพันธ์ไปไหมอะ สวัสดีราศีมีนที่รักเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ รักและคิดถึงนะ ว้าว Past Life Relationship ออกจะตื่นตื่นเต้นออกนอกหน้านะ Give your relationship a chance ให้โอกาสตัวเองอีกครั้งนะจ๊ะ แล้วก็คุณจะมีโอกาสได้พบเจอกับ ว่าที่คนที่คุณอาจจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปจนตลอดชีวิตก็ได้ แต่ทีนี้ทันทีที่ทั้งสองการ์ดเนี่ยขึ้นมาคู่กันนะคะ คุณอาจจะได้สมหวังกับคนในใจของคุณนะคะ คนที่คุณรอคอยนะที่จะได้สานสัมพันธ์ หรือว่าคนที่คุณรอคอยที่จะอยากที่จะกลับมามีโอกาสนะคะในกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นได้ทั้งสองกรณี อาจจะเป็น New Energy ด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนที่คุณจะได้ผูกพันลึกซึ้งไปจนถึงขั้นอยู่ร่วมกันไปจนตลอดชีวิต คนมีคู่ผู้อ่านไม่ห่วงนะ ถ้าการ์ดนี้ขึ้นนั่นหมายความว่าความรักของคุณราบรื่นดีและมีเกณฑ์จะได้อยู่ด้วยกันนะคะอ่ะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานทั้งหมดไปพร้อมๆกันนะคะกับ Energy ของ Tarot Card กันเลยนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย ขอทราบเรื่องราวความรักราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม ราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ Main Energy ของคุณก็คือ Hangman นะคะ เรียกได้ว่ารักนี้ที่รอคอย และ Seven of Cups และ The Star Seven of Pentacles คุณเกี่ยวเนื่องกับหมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ดเป็นหมายเลขนำโชค The Tower โอ้โหน่าจะในเร็วๆนี้แล้วนะ Clarify Hangman ค่ะ อืม การรอคอยสิ้นสุดลงจริงๆแหละนะ รักนี้ที่รอคอยอ่ะ ในท้ายที่สุดก็ได้เจอสักทีเนาะ ค่อนข้างที่จะพลังงานความรักเนี่ยลุ้นหรือว่ารอหรือว่าต่อสู้จนเหนื่อยนะคะ แต่ finally แล้วในท้ายที่สุดรักที่คุณรอคอยนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่คุณต้องการนะ คุณจะได้เจอหรือว่าคุณจะได้ข่าวคราว หรือว่าคุณจะได้ข่าวดีที่ทำให้คุณมีความสุข หรือว่าคุณจะได้เริ่มต้นสักทีหนึ่งกับความรักที่คุณรอคอยในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ นับจากนี้อีก เจ็ด วันนะ เจ็ด สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ มีความเป็นไปได้เกี่ยวเนื่องกับเดือนเจ็ดด้วยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ตามพลังงานการ์ดทั้งหมดเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ energy หลักของคุณอ่ะ การที่คุณจะต้องมอบสิ่งดีๆนะ ความรักความเอาใจใส่ให้กับตัวคุณเองอ่ะสำคัญ นะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีสิ่งนั้นอยู่ คุณจะเลือกคนไม่ผิดนะ energy นี้ออกมาบอกว่าสำหรับคู่รักที่เป็นประเด็นปัญหานะคะ ยังมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจแล้วในเร็วๆนี้ค่ะ เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา Energy Reunion The Tower ค่อนข้างจะเร็ว คือจริงๆแล้วผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้แข็ง ไม่มีทางหรอกที่จะติดต่อมานะ ความรู้สึกอาจจะมีตรงนี้ แต่เชื่อเถอะแข็งแกร่งแค่ไหน ความรู้สึกผิดในใจเขามันเยอะนะ หรือว่าการที่เขาเอ่อจากคุณไปแบบกระทันหันนะคะ แล้วก็ไปมีชีวิตน่ะ มันทำให้ตัวเขาได้เพิ่งรับรู้ว่าคนที่ทำให้เขามีความสุขด้วยจริงๆอ่ะคือคุณนะ หรือผู้อ่านมองดูว่าอาจจะจบแบบกระทันหันด้วยความที่คุณทั้งคู่ไม่เข้าใจกัน การสื่อสารไม่ค่อยดีนะ เป็นไปได้อยู่ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีมีนได้นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันยุติไปแล้วมันบล็อกหรือว่าไม่ได้คุยกัน ไม่ถึงกับบล็อกนะที่จะไม่คุยกันเลย มีเกณฑ์ว่าเขาหรือเธอคนนี้จะกลับมานะคะ เพื่อขอโอกาสขอเริ่มต้นเนี่ย ทีนี้หน้าที่คุณไงนะ เอที่ผมบอกว่าคุณโฟกัสไปที่ความรู้สึกคุณนะ อย่าเกรงใจเขา อย่าเกรงใจใคร ถ้าคุณจะอยากเริ่มต้นใหม่ก็ขอให้มั่นใจว่าเขาอ่ะจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แล้วก็เป็นความสุขนะ ให้กับ คุณจริงๆนะ เพราะ energy ออกมาบอกว่า การกลับมานะคะของเขาหนนี้ อาจจะกลับมาในช่วงใจคุณนิ่งแล้วอ่ะ มันก็เลยอาจจะไม่ได้มีพลังงานของการหวั่นหวั่นไหวในความสัมพันธ์ ไม่มีพลังงานของการต้องเลือกด้วยนะ ดังนั้นน่ะผู้อ่านมองดูเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงนะว่าว่าคุณอาจจะให้โอกาสเขานะหรือถ้าคุณทำผิดต่อเขาเนี่ยเขาอาจจะให้โอกาสคุณใน energy การการปลดปลดบล็อกขออภัยค่ะมีเกิดขึ้น นะคะการติดต่อกลับมาเคลียร์ใจในลักษณะที่ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครอ่ะมันเกิดขึ้นตรงนี้จริงๆด้วยนะถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะลองดูสักตั้งหนึ่งก็ให้ให้เวลาตัวเองได้แต่ก็อย่างที่บอกหมายเลขเจ็ดออกมาเตือนว่าอย่าให้มันเกินเจ็ดเดือนนะถ้ามันไม่ work ก็ให้ move on ได้นะคะเพราะว่า ในอนาคตเนี่ยถ้ากลับมาผู้อ่านมองดูว่าทั้งคุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกัน เรื่องของการสื่อสารการเจอเจอมีปัญหาคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกันเลยหรือว่าเจอกันนานๆทีนะออกเดทครั้งเดียวนะคะแล้วก็หายกันไปแบบนี้ก็อาจจะมีนะมันเลยทำให้พลังงานการ์ดออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดอ่ะการกลับมาเจอเจอกันอ่ะมันจะต้องใช้เวลาอีกเยอะนะดังนั้นถ้าคุณรู้สึกแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่ามันควรจะอยู่ในเรียกได้ว่ากรอบเวลาไหนถ้ามันเกินอ่ะคุณสามารถ move on ได้แล้วก็อย่าลืมนะให้โอกาสตัวเองให้พื้นที่กับคนที่เขาจริงจังอยากที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณแต่จริงๆแล้วเขาหรือเธอคนนี้กลับมาเนี่ยความรู้สึกมันมาเต็มอยู่แล้วนะคะให้ดูที่การกระทำ in the near future เขาจะเต็มที่มากแค่ไหนแน่นอนเขาไม่มีคนอื่นเขาไม่มีวันบล็อกคุณเองเขาไม่มีวันจากไปไหนค่ะแต่การจะเป็นคนรักที่ดีไปถึงอนาคตข้างหน้าหรือไม่พลังงานออกมาบอกว่าให้ใช้เวลาเรียนรู้กันเยอะๆให้เริ่มจากศูนย์เลยนะไม่ใช่แค่นับหนึ่งนะคะเอาตามนี้นะอ่ะทีนี้มาถึง คนโสดนะคะ ผู้อ่านเนี่ยจะบอกว่าจริงๆคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่พอได้ได้สานสัมพันธ์หรือได้ออกเดทหรือแม้แต่ยังไม่ได้ออกเดทเลยคุณอาจจะไม่ได้คุยต่อเพราะว่าคุณรู้สึกว่ายังไม่ใช่นะคะแล้วก็หลายๆครั้งคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ่อเหนื่อยกับการออกเดทหรือว่าเบื่อที่จะค้นหาแล้วพลังงานออกบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะให้ทำในสิ่งที่คุณควรจะทำเพื่อตัวคุณเองนะแต่ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีคนเข้ามาให้คุณตัดสินใจเลือกแต่ว่ายังไม่ถูกใจนะให้อดทนรอไปก่อนนะให้เลยกรกฎาคมไปก่อนนะจะเป็นการดีที่สุดเพราะ energy ของ life partner ว่าที่คู่ชีวิตของคุณจ่อคิวแล้วนะคะจริงๆผู้อ่านมองดูว่าคนโสดไม่ได้ปิดกั้นหรอกแต่น่าที่จะไม่มีเวลาคุณน่าจะมีดราม่าครอบครัวดราม่าสุขภาพดราม่าทางการเงินนะคะค่อนข้างเยอะแล้วก็กับเพื่อนร่วมงานดังนั้นถ้ารู้สึกยังไม่พร้อมให้ไปเคลียร์ตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากันนะค่อยมาเช็คกันอีกที คนที่ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เขาน่าที่จะส่งข่าวบอกคุณนะถึงสิ่งที่เขาตัดสินใจเลือก ดังนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจมองดูว่ามันอาจจะไม่ได้ไปต่อนะคุณอาจจะตัดสินใจไม่ไปต่อนะเพราะว่าในท้ายที่สุดพลังงานของการตัดสินใจเลือกฝั่งเขามันไม่มีนะคะแล้วก็อาจจะตัดสินใจต่างคนต่างแยกย้ายแล้ว เพราะจริงๆตัวคุณเองก็ยังไม่ได้อินกับเขานะความรู้สึกคุณไม่ได้อินขนาดนั้นนะคะแล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณน่าจะไม่ได้คุยแล้วด้วยคุณอาจจะแค่อยากรู้ว่าคนที่คุยอยู่เนี่ยเป็นยังไงเพราะคุณคุณอาจจะไม่ได้มีคนคุยเยอะนะคะแต่ตัวเขาเองอ่ะเป็นเดอะสตาร์แน่นอนอ่ะค่อนข้างที่จะเฉิดฉายมีตัวเลือกนะตัวคุณเองก็เฉิดฉายนะมีประกายของความมั่นคงโดดเด่นมันเป็นสิ่งที่เขากลัวนะเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณแข็งเกินไปสำหรับเขานะเขาอาจจะชอบคนที่เขาครอบงำได้ซึ่งมันไม่ใช่ อย่ากลัวนะคะที่จะปฏิเสธปฏิเสธไปเลยนะคะถ้ากำลังคิดที่จะบล็อกก็บล็อกได้เลยเพราะไม่งั้นนะคะมันจะเหนื่อยมากกว่า ตรงที่ว่าเดี๋ยวเขาอ่ะก็จะใช้วิธีเงียบหรือบล็อกคุณแบบไม่คาดฝันนะถ้าเช้ามาคุณตื่นเจอลักษณะแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้คุณเสียจิตทำให้คุณรู้สึกเสียคุณรู้สึกเหมือนถูกลดทอนคุณค่าแต่คิดจะตัดสินใจทำอะไรทำได้เลยเพื่อตัวคุณนะคะให้โอกาสให้พื้นที่ได้ว่างก่อนเพื่อที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณคนที่คุณอ่ะจะเข้ามาอยู่ด้วยไปจนตลอดชีวิตนะคะคนที่เขาจะเข้ามาอยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิตคนมีคู่นะคะในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคู่ของคุณยังไม่ได้คุยเรื่องอนาคตอย่าให้ความน้อยใจมาเป็นปัญหาในการที่ทำให้ความรักมันระหองระแหงนะให้รอคอยหน่อยและอาจจะมีการตกลงปรงใจกันว่าจะอยู่ด้วยกันก่อนที่จะแต่งถ้าคุณรู้สึกไม่แฮปปี้กับไลฟ์สไตล์ตรงนี้ปฏิเสธได้คู่ของคุณไม่ได้ว่าอะไรนะคะแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางมาหาแบบไม่คาดฝันจากคู่ของคุณหรือว่าอาจจะได้รับข่าวคราวนะถึงเรื่องแผนของอนาคตแผนเรื่องการอยู่ด้วยกันในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนออกไปนะคะไม่คุณก็เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินสุขภาพดราม่าครอบครัวฝั่งเขามีนะแต่เขาไม่ได้บอกคุณนะให้โอกาสกันละกันนะให้พื้นที่และคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวเดือนถัดไปเราค่อยมาเช็คนะคะว่าเป็นอย่างไรสำหรับคนมีคู่ความรักยังดีอยู่นะเดือนนี้แนะนำว่าให้หมั่นเติมเต็มความรู้สึกห่วงใยให้กันนะอย่าเพิ่งไปแตะเรื่องอนาคตเยอะมันมีแน่ละแต่ว่าให้พ้นดวงดาวรอบนี้ไปก่อนนะตัวเองเอาล่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ